สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่วงของรายการเที่ยวไปในต่างแดนกับคุณรตีนะคะ จากคลิปที่แล้วนะคะที่ผ่านๆมาที่คุณรตีเคยทำว่าควรจะไปเที่ยวประเทศเยอรมนีในช่วงไหนดีนะคะซึ่งคุณรตีก็บรรยายให้เห็นนะคะว่าสภาพบรรยากาศของแต่ละฤดูที่ประเทศเยอรมนีเนี่ยแตกต่างกันไปนะคะแต่ละฤดูขึ้นอยู่กับความชอบขึ้นอยู่กับความสวยงามที่แต่ละท่านชอบนะคะ และในวันนี้คุณรตีจะพามาชมบรรยากาศทั่วๆไปของช่วงปลายฤดูใบไม้ผลิและก็จะย่างเข้าสู่ต้นฤดูร้อนนะคะเราไปชมบรรยากาศทั่วๆไปพร้อมๆกันเลยค่ะ ดูบรรยากาศในช่วงนี้นะคะมองไปด้านไหนก็เขียวขจีไปหมดนะคะเช่นอยู่ด้านหลังคุณรตีเนี่ยก็คือตอนนี้ก็จะเป็นสวนองุ่นนะคะซึ่งเขาแตกยอดอ่อนออกมาเยอะพอสมควรแล้วค่ะแล้วก็เตรียมออกลูกออกผลแล้วนะคะตอนนี้ก็มีพวงเป็นเหมือนพวงไข่ลูกเล็กๆออกมาเยอะเต็มไปหมดเลยค่ะ นะคะนี่คือเดี๋ยวเรามาชมกันนะคะ นี่สวนองุ่นค่ะ นะคะ ลูกองุ่นก็ กำลังแตกออกเป็นพวงเล็กๆนี่ค่ะเห็นไหมคะ ก็จะประมาณนี้นะคะเขายังไม่โตเขาจะโตเต็มที่ตอนในช่วงฤดูร้อนนะคะ แต่องุ่นแถวนี้นะคะที่ทำสวนองุ่นเนี่ย ส่วนมากเขาจะเอาไปทำไวน์นะคะก็จะมีทั้งองุ่นที่ทำไวน์ขาวและไวน์แดงค่ะ ด้านนี้ก็จะเป็นสวนองุ่นเช่นเดียวกันค่ะ โน้นที่เรามองไปเห็นตรงเนินเขานู่นนะคะ ก็จะเป็น ไร่องุ่นหรือสวนองุ่นทั้งนั้นนะคะ ฤดูนี้เขากำลังออกลูกออกผลค่ะ เดี๋ยวเราจะได้ทานหรือได้นำไปใช้ทำเป็นไวน์ในช่วงฤดูร้อนนะคะ ตรงนี้ก็สวนองุ่นเช่นกันค่ะ สังเกตเห็นไหมคะว่า เนี่ยลูกอ่อนๆเล็กๆกำลังแตกออกมาค่ะ เป็นพวงเหมือนไข่ปลาเลยค่ะ นู้นยาวสุดลูกหูลูกตาไปค่ะ นี่ก็เป็น ข้าวฟ่างนะคะ นู้นยาวไปโน่นค่ะ งามจริงๆ ด้านโน้นก็เหมือนกันค่ะ ทุ่งข้าวนะคะ ดูทุ่งข้าวนะคะ ฝั่งนี้ ก็ชมความสวยงามของท้องฟ้าสีครามค่ะ ตัดกับสีเขียวของพันไม้ต่างๆ ดูฝั่งนี้นะคะ ดูผลไม้นะคะ เขากำลังออกลูกออกผลค่ะ ลูกเล็กๆค่ะ ยังไม่แก่นะคะ เนี่ยเขาปลูกเป็นแถวเป็นแนว ลูกดกมากนะคะ ลูกเล็กๆเต็มต้นเลยค่ะ นี่คือสวนสตรอเบอรี่นะคะ ออกลูกแดงเต็มเลยค่ะ สวนผลไม้ต่างๆนะคะ ก็เริ่มออกลูกออกผลกันแล้วค่ะ แต่คงได้เก็บกินหรือได้แก่ได้รับผลผลิตเมื่อตอนช่วงฤดูร้อนนะคะ นะคะ แถวยาวเลยค่ะ นี่ก็เป็นผลไม้ตระกูลเบอร์รี่อีกนะคะ ที่ออกดอกออกผลในช่วงฤดูใบไม้ผลิค่ะ นะคะ ตอนนี้เขากำลังออกดอกแล้วก็มีลูกแล้วนะคะ แต่ยังไม่สุกไม่แก่ เห็นไหมคะ ชาวฟาร์มเขาก็จะปลูกเป็นแถวยาวไปค่ะ แล้วก็ทำร้านให้ต้นเลื้อยขึ้นมาตามแนวหรือตามร้านที่เขาเตรียมไว้นะคะ นี่ค่ะ ดูบรรยากาศอันสวยงามของฤดูใบไม้ผลินะคะ โอ้สวยงามจริงๆ มองไปด้านไหนก็เขียวขจีไปหมด และท้องฟ้าสีครามนะคะ นี่คือบรรยากาศในฤดูใบไม้ผลิที่ประเทศเยอรมนีนะคะ ทุ่งหญ้าเขียวขจี ต้นผลไม้ต่างๆนะคะ เริ่มผลิดอกออกผลแล้ว ท้องฟ้าสีครามค่ะ นะคะ แล้วก็มีบางส่วนที่ชาวฟาร์มกำลังเตรียมพื้นที่ในการปลูก พืชผักของเขาต่อไปนะคะ เป็นยังไงกันบ้างคะดื่มด่ำกับธรรมชาติอันสวยงามของฤดูใบไม้ผลิที่ประเทศเยอรมนีกันแล้ว คิดว่ายังไงคะ ตัดสินใจได้แล้วใช่ไหมคะ ว่าควรจะมาเที่ยวประเทศเยอรมนีในช่วงฤดูไหน <laughs> นะคะ ถ้าจะมาในช่วงฤดูใบไม้ผลินี้ก็เริ่มเตรียมตัวเลยนะคะ คือเอ่อจะเริ่มตั้งแต่เดือนมีนาคม เมษายน แล้วก็พฤษภาคมค่ะ